สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูจะมาเฉลยกับโจทย์ที่ครูทิ้งท้ายไว้ในคลิปที่แล้ว และเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมอีกหนึ่งโจทย์ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ครูคิดขึ้นมาไม่ได้โจทย์ที่อยู่ในแบบฝึกหัด โดยจะมีหลักการใช้อ่าการ กระบวนการคิดเหมือนกับที่เราทำเลยในคาบที่แล้ว นักเรียนพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำได้เลยครับ เอาละครับเรามาพูดถึงสไลด์ที่สองต่อนะครับ สไลด์ที่สองข้อที่สองเนี่ยอ่าอันดับแรกนะครับเริ่มต้นเราก็จะเริ่มเป็นวิธีทำนะครับ อ่าสักครู่ครับ โดยวิธีสองเนี่ยอ่า ข้อที่สองเนี่ยวิธีการทำมันจะมีอยู่เพียงแค่วิธีเดียว อ่า ก็คือเราจะคูณโดยปกติโดยวิธีการทำนั้นเราก็จะเริ่มเป็นในส่วนของการตั้งโจทย์ก่อนนะครับก็จะเป็นเจ็ดคูณกับ สี่ส่วนห้า พอตั้งเสร็จแล้วอ่ะทีนี้เข้าสู่วิธีการทำครับเราก็จะเขียนเป็นการรวบก็จะเป็นเจ็ด คูณสี่ไว้ข้างบน และส่วนด้วยทั้งหมดก็เป็นส่วนห้าครับ อ่าเมื่อเขียนเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้เหมือนเดิมครับทีนี้เราก็จะพิจารณาโดยการคูณคำนวณเพราะนั้นเราจะคำนวณในส่วนของข้างบนก่อนก็คือเป็นเจ็ดคูณสี่ เจ็ดคูณสี่เราก็จะได้เป็น ยี่สิบแปดส่วนด้วย ห้า โอเคนะครับตามทันนะครับนักเรียน ทีนี้ ในส่วนของตัวเลขที่เราได้คำตอบมานั้นยังคงเป็นรูปของเศษส่วนอยู่แต่เป็นเศษส่วนเกิน เราก็อาจจะจัดให้มันอยู่ในรูปของความสวยงามนิดนึงก็เป็นเศษส่วนจำนวนคละอ่า อ่าทำเป็นจำนวนคละนะครับเพราะนั้นการทำเป็นจำนวนคละทีนี้เราก็มาเริ่มต้นโดยเราสังเกตเห็นง่ายๆครับในส่วนของตัว ยี่สิบแปดส่วนห้า เนี่ยที่จริงแล้วมันก็คือเครื่องหมายหารนั่นแหละโดยเฉพาะตัวส่วนเนี่ยมันคือเครื่องหมายหารแต่มันเขียนให้อยู่ในคนละรูปแบบเพราะนั้นเราที่จริงแล้วมันจะเขียนได้เป็น อ่ายี่สิบแปดนะครับ หารด้วย ห้า อ่าโอเคนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนใส่ใจดูดีนักเรียนจะรู้เลยว่าเครื่องหมายหารกับเศษส่วนมันคือตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าเวลามันเขียนมันเขียนคนละรูปแบบนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มการหารเลยเพราะนั้นเริ่มต้น เราก็จะดูตัวข้างหน้าถูกไหมครับเป็นตัวตั้ง ตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารก็เป็นตัวหารเพราะนั้นเราก็เขียนข้างในครับเป็นตัวตั้งยี่สิบแปด หารเครื่องหมายหารครับตามด้วยหารด้วยห้า ห้าเป็นตัวหารครับ อ่าทีนี้เหมือนเดิมครับเริ่มต้นเราก็หารปกติเพราะนั้น ห้าหารสองได้ไหม ไม่ได้ในเมื่อไม่ได้ห้าหารสองไม่ได้เราก็ใส่ข้างบน เป็นศูนย์ครับ ในเมื่อใส่เป็นศูนย์แล้วทีนี้มาต่ออ่าถ้าหากบางคนเก่งแล้วอาจจะไม่เขียนในส่วนของข้างล่างอ่ะครูเขียนหน่อยนิดนึงแล้วกันไม่เป็นไร ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ถูกไหมครับสองลบศูนย์เหลือ สอง ต่อมาทำอะไรครับดึง แปดลงมาเพราะนั้นก็เป็นยี่สิบแปดเหมือนเดิมทีนี้ มาเป็นห้าหารยี่สิบแปดครับห้าหารยี่สิบแปดได้เท่าไหร่ใกล้เคียงสุดไม่เกินยี่สิบแปดได้ไหมครับ ก็คือ แม่ห้า อ่าโทษทีครับเลข อ่าโอเคเห็นชัดมากขึ้นเป็นห้าคูณห้าถูกไหมครับห้าห้าได้เท่าไหร่ห้าห้าได้ยี่สิบห้า ทีนี้ เราเอามาลบกันถูกไหมครับโดยยี่สิบแปดลบยี่สิบห้าโดยคิดหลักหน่วยก่อน ก็จะเป็นแปดลบห้าเหลือ สาม สองลบสอง ศูนย์ อ่า ทีนี้พิจารณาครับ เป็นไงครับเหลือเศษสามสามารถหารต่อได้ไหม หาไม่ได้แล้วเพราะนั้นเราก็จะตอบค้างไว้ในรูปนี้อ่าเราจะได้คำตอบมาประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ ส่วนที่ครูทดด้านข้างในด้านขวาเนี่ยมันเป็นส่วนของวิธีการทดเพราะนั้นถ้าหากเราจะเขียนคำตอบล่ะให้เราพิจารณาไหน ให้เราพิจารณาโดยใส่ตัวอะไรก่อนอันดับแรกครับคือตัวนี้ ตัวข้างบนเครื่องหมายหารนี้เราจะใส่เป็นตัวแรกก่อนเลยก็คือเป็นจำนวนนับก็คือเป็น ห้า ต่อมาแล้วตัวที่สองล่ะเราจะเขียนในรูปของเศษส่วนเพราะตอนนี้จำนวนคะเราได้จำนวนนับมาแล้วเราเหลือตัวเศษส่วนเพราะนั้น ตัวเศษส่วนเรามาดูหน่อยครับมาดูตัวนี้ก็คือตัวเศษที่เราเหลือตะกี้ก็คือส่วนอ่าเศษสาม เพราะนั้นเราเขียนครับเป็นสาม แล้วก็ส่วนแน่นอนส่วนตัวนี้เรามาจากไหนมาจากตัวนี้เลยครับตัวสุดท้าย ก็คือตัวเลขห้าที่เป็นตัวหารเพราะนั้นเราก็จะได้เป็น ส่วนห้าเพราะนั้นถ้าอ่านดีๆมันก็คือ ห้าเศษสามส่วนห้า อันนี้คือวิธีการทำนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องรีบทำมากเราทำแบบช้าๆเราจะได้มีความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว ครูขอข้ามไปสไลด์ถัดไปนะครับโอเคครับ ข้อนี้จะไม่มีอยู่ในหนังสือนะครับอันนี้ครูตั้งโจทย์ขึ้นมาให้เราลองฝึกดูลองฝึกทำครับจะได้ดูว่าเออเราสามารถทำได้ไหมถ้าหากว่าครูเอาโจทย์ที่นอกเหนือจากในส่วนของหนังสือมาอ่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้นักเรียนหยุดนะครับวิดีโอไว้แล้วลองลอกโจทย์แล้วลองแสดงวิธีทำดู เพราะเดี๋ยวครูจะอ่าแสดงวิธีทำต่อเลยอ่าโอเคนะครับถ้าพร้อมก็หยุดวิดีโอไว้ลอกโจทย์แล้วลองไปนั่งคิดดูแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยว่าตรงกับที่ครูเฉลยไหมดูคำตอบนะครับแล้วก็หลักการวิธีการทำ อ่าโอเคครับเพราะนั้น เชิญได้ อ่าโอเคถ้าหากว่าเราพอสอ่าหลังจากพอสเรียบร้อยแล้วเราแสดงวิธีทำเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูคำตอบที่ที่ครูอ่าครูทำนะครับ อ่าโอเคเริ่มต้นเหมือนเดิมครับก็เขียนวิธีทำก่อน ต่อมาเหมือนเดิมครับตั้งโจทย์ก็เป็นยี่สิบเอ็ด อ่าโทษทีครับจะไปเขียนบวกแน่เป็นคูณกับสี่ส่วนสอง ทีนี้เหมือนเดิมครับเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดโอ้โทษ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  ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ ทั้งหมดส่วนด้วยสอง อ่าทีนี้ลองทำวิธีแรกก่อนครับคือทำอะไรเราจะคูณก่อนก็คือเอายี่สิบเอ็ดคูณสี่ ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ได้อะไรครับโอ้เลขเยอะมากเลยเพราะนั้นอันนี้เป็นไง คงจะต้องทดเพราะนั้นอาจจะต้องทดก็อาจจะเป็นสี่คูณหนึ่งก่อนได้สี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดสิบสี่นะครับอ่าได้คำตอบเสร็จแล้วต่อมาส่วนด้วย สอง ทีนี้เลขอะไรสามารถหารแล้วลงตัวไหมมีไหมลองดูครับเลขตัวสุดท้ายมันจะเป็นอ่าตัวท้ายข้างล่างตัวส่วนเป็นเลขสองข้างบนเป็นสี่เป็นเลขชนิดเลขคู่เพราะนั้นแสดงว่าสามารถเอาสองหารได้แน่นอนเพราะนั้นเราลองเอาสองหารก่อนครับ เพราะนั้น อ่าแปดสิบสี่หารสอง สองหารแปดก่อนถูกไหมครับหลักแรกต้องหลักแรกนะข้างหน้าเพราะนั้นก็จะเป็นแปดหารสองได้เหลือสี่ทีนี้เหลือศูนย์นะครับต่อไปสี่ไปหารสองเหลือ สองส่วนด้วยสองหารสองเหลือหนึ่งอ่าสังเกตเหมือนเดิมคือ ส่วนเป็นหนึ่งเพราะนั้นแสดงว่าเราสามารถตอบได้เลยคือ สี่สิบสองอ่าโอเคนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของวิธีที่สอง วิธีที่สองนะครับอ่าแป๊บหนึ่งปากกาไม่ติด อ่าโอเคครับทีนี้ วิธีที่สอง เราก็จะทำเหมือนเมื่อกี้เลยเพราะนั้นอ่าครูขอขึ้นนะครับก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดอ๋อโทษทีครับสงสัยปากกาเลือกผิดอ่าเป็นเป็นตัวนี้แทน ยี่สิบเอ็ดคูณกับสี่ส่วนสองเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ทั้งหมดส่วนด้วย สอง อ่าทีนี้มาไงครับทำถ้าเป็นวิธีที่ อ่าถ้าเป็นสไลด์แรกเลยวิธีที่สองเราทำไงครับด้านขวาสีแดง เราจะทำการตัดเห็นไหมตัวไหนสามารถตัดได้อ่าเรากลับมาดู เราสังเกตเห็นว่าสี่กับสองมันตัดกันได้อ่าถูกไหมครับเพราะสองคูณอะไร แล้วได้สี่ สองก็คูณสองถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยแสดงว่าเราสามารถตัดด้วยสองได้คือเอาสองมาหารเพราะนั้นสองไปหารสองเหลือหนึ่ง สองไปหารเหลือเออผู้ผิดสองไปหารสี่เหลือ สองสุดท้ายแล้วจะเหลือยี่สิบเอ็ดคูณกับสอง ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดคูณสองส่วนด้วยหนึ่งนะครับอาเขียนนิดนึงจะได้ไม่ลืม ก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ดคูณสองเหลือเป็น สี่สิบสองส่วนด้วยหนึ่งเพราะนั้น แน่นอนส่วนด้วยหนึ่งสุดท้ายแล้วเราก็จะตอบเป็น สี่สิบสอง สรุปวิธีหนึ่งวิธีสอง หาคำตอบได้เหมือนกัน เพราะนั้น ในส่วนของคลิปนี้ครูก็จะขอพูดเพียงแค่นี้ก่อน อ่าให้นักเรียนลองฝึกทำโจทย์ที่เหลือนะครับ เพิ่มเติม เพื่อจะได้เป็นการทบทวนในส่วนที่ครูสอน เป็นไงบ้างครับนักเรียนวันนี้เราได้จบไปหนึ่งหัวเรื่องแล้วคือเรื่องของการคูณนักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนไหมครับ ถ้ามี นักเรียนสามารถเก็บไว้แล้ว เดี๋ยวมาถามครูตอนช่วงเปิดเทอมได้เลย ส่วนถ้าตรงไหนเรายังติดขัดอะไรยังไงก็เช่นเดียวครับ เราสามารถมาถามตอนช่วงเปิดเทอมได้เหมือนกัน แต่ระหว่างนี้ถ้านักเรียนมีเวลาว่างแนะนำครับให้นักเรียนเนี่ย หมั่นฝึกทำโจทย์ไปเรื่อยๆก่อน และครูแนะนำอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าช่วงนี้ว่างให้แนะนำคือท่องสูตรคูณครับ บางคนอาจท่องเป็นแล้ว บางคนอาจท่องยังไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ท่องเป็นแล้วครูแนะนำครับสูตรคูณถอยหลัง อ่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสูตรคูณถอยหลังท่องยังไง สูตรคูณถอยหลังเราก็จะท่องจากแม่ สุดท้ายก็คือแม่สิบสองที่เราท่องกันเนี่ย เราก็อาจจะเป็น สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสอง สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสอง สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด เห็นไหมครับ บางคนท่องได้ บางคนยังท่องไม่ได้ ประโยชน์ตรงนี้อยู่ตรงไหนครับ คือเราสามารถคิดได้เร็วขึ้นจำได้เร็วขึ้น อย่างเช่นครูสั่งครูถามเราปุ๊บ สิบสอง แปด เราสามารถตอบได้เลยคือ เก้าสิบหก หรืออาจจะเป็นแม่อื่นๆก็ได้ เจ็ด หก สี่สิบสอง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเกิดการท่องไปและท่องกลับ อันนี้ครูทิ้งท้ายไว้ ช่วงปิดเทอมเนี่ยอยากให้เราเนี่ยฝึกตรงนี้ เพราะว่าครูมองว่ามีประโยชน์อย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราฝึกไว้นะครับ เพราะนั้นคลิปนี้ครูขอทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอในส่วนหัวเรื่องถัดๆไป โอเคนะครับ สวัสดีครับ